ราศีตุลดาวพฤหัสย้ายวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีการเงินของคุณกำลังเข้าสู่จังหวะใหม่ที่สำคัญมาก ราศีตุลขึ้นชื่อเรื่องความสมดุล และดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้จะทำให้คุณได้โอกาสด้านการเงินจากความสัมพันธ์และการร่วมมือ คุณมีเกณฑ์ได้เงินหรือโชคลาภจากคู่ค้า หุ้นส่วนหรือคนที่ยื่นมือมาช่วย โชคของคุณจะไม่มาแบบลุยเดี่ยว แต่จะมาเมื่อคุณเปิดใจทำงานกับคนอื่น ใช้เสน่ห์ความเป็นมิตรและทักษะการเจรจาจะสร้างรายได้ที่มั่นคง ข้อท้าทายของตุลคือบางครั้ง คุณลังเลใจตัดสินใจช้า ดาวพฤหัสกำลังบอกว่าโอกาสทางการเงินครั้งนี้ต้องเลือกชัดเจน ถ้าช้าเกินไปอาจพลาดสิ่งดีๆได้ ลองฝึกจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่คุณทำ และใช้พลังการเจรจาที่คุณถนัดเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆ ไม่ต้องทำทุกอย่างให้ถูกใจทุกคน แต่ทำให้ถูกต้องสำหรับเส้นทางของคุณ เมื่อคุณใช้พลังของการร่วมมือกับคนอื่นอย่างจริงใจ ตุลจะไม่เพียงมีโชคการเงิน แต่ยังสร้างเครือข่ายที่เป็นทรัพย์สินในอนาคตด้วย สรุปคือ หลังดาวพฤหัสย้าย ยี่สิบหก ตุลาตุลจะมีโชคจากคู่ค้าหุ้นส่วนและการร่วมมือคำถามคือ คุณพร้อมหรือยังที่จะเปิดใจทำงานกับคนอื่นเพื่อสร้างความมั่งคั่ง คอมเมนต์เล่าแล้วกดติดตามราศีพิจิกจะมาต่อค่ะ